จุดธูปสามดอก ตั้งนะโมสามจบ ท่องคาถาเบิกบุญ อธิษฐานขอพร สะเทือนไปทั้งสามโลก เทวดาได้ฟังรีบให้พรทันที สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน วันนี้ช่องธรรมวิถี ขอนำเอาคาถาเบิกบุญ มาแบ่งปันให้คุณผู้ฟัง ได้ลองนำไปสวดท่องภาวนา อธิษฐานขอพร เพื่อความสุขความเจริญ และความสำเร็จ ให้สิ่งดีๆ ลาภยศ สรรเสริญบารมี เข้ามาในชีวิต ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วยนะคะ พระอาจารย์เกษม อาจินนสีโล วัดป่าสามแยก อำเภอน้ำหนาว จังหวัดเพชรบูรณ์ ท่านพบว่าเวลาคนทำทานหรือทำบุญ อะไรก็ตาม จะเกิดกระแสบุญ สว่างวาบรอบตัวผู้ทำบุญ หรือทำทานนั้นในทันที ที่ของทำบุญนั้นหลุดจากมือเปลี่ยนกรรมสิทธิ์ แล้วภายในสามวินาที ไม่เกินห้าวินาที กระแสบุญนั้นจะรวมตัวแล้วพุ่งขึ้นไป ปรากฏอยู่บนสวรรค์ พระอาจารย์ท่านจึงสอนว่า พอของที่เราทำบุญหลุดจากมือเราปุ๊บ ให้อธิษฐานในใจเลยทันทีว่า ขอให้ทานหรือบุญนี้จงถึงแก่ ให้เจาะจงลงไป ถ้าระบุว่าสรรพสัตว์ทั้งหลาย ผู้ที่มีฤทธิ์อำนาจมาก จะมาอธิษฐานรับเอาบุญนั้นไปหมด พวกที่อยู่ต่ำลงมาเช่น ผี ปีศาจ เปรต อสุรกาย นาค ครุฑ คนธรรพ์ กุมภัณฑ์ ยักษ์ เทวดาชั้นต่ำๆจะไม่ได้รับ เพราะกลุ่มนี้จะอยู่ใกล้ชิดเรามาก มีผลกระทบต่อเราได้ง่ายและมาก ที่เคยเป็นญาตินายเวรเราก็มาก รอรับบุญเราอยู่ และรอตามอาฆาตเราอยู่ก็มาก เราจึงควรอุทิศให้พวกนี้มากๆ ทีนี้เวลาที่เราจะขอเบิกบุญ ที่เราได้เคยทำไว้ ท่านได้ทดสอบดูแล้ว ให้ผู้จะเบิกบุญนึกอธิษฐานในใจว่า ขอให้บุญที่ข้าพเจ้าเคยทำมา จงมาถึงแก่ ระบุชื่อ ปรากฏว่าไม่มีกระแสใดๆมาเลย ท่านเลยให้นึกใหม่ว่า ขออำนาจคุณพระพุทธ คุณพระธรรม คุณพระสงฆ์ จงบันดาลให้บุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้เคยทำมา จงมาถึงแก่ ระบุชื่อ ปรากฏว่ากระแสบุญในสวรรค์กระเทือนแล้วแบ่งส่วนลงมาไปถึงผู้ที่เราอุทิศให้จริงๆ และได้รับผลบุญนั้นจริงๆ เช่นจากเปรต สมมุติอุทิศให้เปรตที่เคยเป็นญาติ ที่เนื้อหนังเปื่อยเน่า รับทุกขเวทนา ก็กลายสภาพเป็นวิญญาณผีที่สมบูรณ์เหมือนคนปกติได้ พ้นจากภูมิเปรตทันที ดังนี้ เหตุที่ให้นึกอธิษฐานในใจ ก็เพราะกระแสนึกคิดไปได้ไกลมาก ยิ่งสมาธิดีๆนิ่งๆ กระแสจะยิ่งไปไกลทั่วทั้งสามภูมิได้เลย ถามว่าถ้าเบิกบุญมาเรื่อยๆ บุญจะหมดไหม หลวงพ่อบอกว่ายังไงก็ไม่หมด เพราะผลของบุญเพียงครั้งเดียว ก็ออกมากหลายเท่าในโลกทิพย์ จนถึงขั้นไม่มีประมาณ ถ้าทำกับพระอริยะ นอกจากนี้ทำกับพ่อแม่ก็ได้ผลบุญมากเช่นกัน มีอีกวิธีหนึ่งที่จะเบิกบุญนำมาใช้ในยามชีวิตถึงคราวอับจนยากลำบาก ไม่มีทางออก ชีวิตถึงทางตัน ไม่รู้จะหวังพึ่งใคร ก็ขอให้ลองใช้วิธีนี้ค่ะ เป็นคาถาเบิกบุญฉบับย่อ ซึ่งพระอาจารย์ท่านกล่าวว่า คือของศักดิ์สิทธิ์ บุญเมื่อทำแล้วจะสะสมอยู่ไม่หายไปไหน แต่การที่บุญจะส่งผลกับเราเมื่อไหร่ ไม่มีใครสามารถตอบได้ บางครั้งก็ส่งผลทันที บางครั้งก็รอวันหน้า สัปดาห์หน้า เดือนหน้า ปีหน้า หรือหลายๆปี หรือรอจนแก่เฒ่า แต่บางคราก็ส่งผลถึงชาติหน้า อยู่ที่กรรมของเราว่าจะบดบังบุญนั้นไว้มากแค่ไหน เป็นคำตอบว่าทำไมหลายคนสร้างบุญไปแล้ว แต่ทำไมชีวิตยังลำบาก ไม่เจริญรุ่งเรืองอย่างเขาสักที การเบิกบุญจึงเป็นความเชื่อว่าสามารถขอบุญที่ทำไปแล้ว จากเจ้ากรรมนายเวรและเทวดาที่คุ้มครองดวงชะตาของเรา ให้บุญนั้นสนองต่อเราณเวลานี้เลย วิธีการกล่าวคาถาเบิกบุญ ขอให้หาสถานที่เหมาะสมต่อหน้าพระพุทธ เช่นโบสถ์ พระพุทธรูปในวัด หรือที่โต๊ะหมู่บูชา ภายในบ้าน นำดอกไม้ที่ใช้ถวายพระตามปกติ จุดธูปสามดอก กล่าวนะโมสามจบ แล้วว่าคาถาเบิกบุญ ขอให้น้อมจิตตั้งสมาธิ และกล่าวนะโมสามจบตามด้วยคาถาเบิกบุญ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ วิสัตติตถาคโตวิสัตติ อวธารณะ วิสัตติภิกขุ อาคะอัจฉามิ โหมิกัตตวา อภิสัมปาโย อาเนหิ ปริตระ อัมหะปัสสะ วติอธิปัจจะ ปายะจะ นิรันตระ ด้วยอำนาจคุณพระพุทธ ด้วยอำนาจคุณพระธรรม ด้วยอำนาจคุณพระสงฆ์ ขอผลบุญที่ข้าพเจ้า ได้กระทำมาในภพในชาตินี้ จงกลับมา ระบุสิ่งที่ขอเช่น ทำมาค้าขายรุ่งเรือง มีเงินทองเลี้ยงดูครอบครัวเป็นต้น ให้ข้าพเจ้าพบกับความสุข ความเจริญด้วยเทอญ จากนั้นกราบพระสามครั้งเป็นอันเสร็จสิ้น ไม่ต้องบนบานอะไร เพราะการเบิกบุญไม่ใช่การขอจากใคร แต่เป็นการเอาผลบุญที่เราทำมาแล้วนี้แหละ ออกมาใช้ ไม่ต้องกลัวว่าบุญจะหมด เพราะว่าเมื่อเรามีกำลังเลี้ยงดูบุพการี มีกำลังเลี้ยงดูบุตรและครอบครัว รวมถึงร่างกายสังขารที่เรายืมมาใช้ให้ชีวิตตัวเอง ไม่พบความลำบาก นั่นละคือบุญที่จะสนองตอบกลับมา เป็นร้อยเท่าพันทวี บุญนั้นไม่มีหมด ขอให้หมั่นสั่งสมบุญ เพิ่มเติมสม่ำเสมอ ไม่ละทิ้งวัด ไม่ละทิ้งคนทุกข์ยาก เมื่อบุญเก่ากลับมาสนองตอบ เมื่อนั้นเป็นการพลิกชะตาชีวิตที่ตกอับ กลับมาเจริญรุ่งเรือง อย่างคาดไม่ถึงเหนือที่จะพรรณนา ช่องธรรมวิถีของเราขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่านมีชีวิตมีแรงสู้กับปัญหาอุปสรรคต่างๆ สิ่งสำคัญที่สุดก็คือการหมั่นขยันหมั่นเพียร ลงมือลงแรงให้สุดกำลัง เชื่อว่าความตั้งใจมุมานะของทุกท่าน คือคาถาที่ดี นำพาชีวิตไปสู่ทางที่ดี ได้ลาภยศสรรเสริญบารมี ขอบุญกุศลจงบังเกิดแด่ผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน ที่คิดดี ทำดี พูดดี สำหรับวันนี้ช่องธรรมวิถีต้องขออำลาไปก่อน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ